สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเข้าสวนนะคะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้พามาดูต้นขนุนสำปะลอ ขนุนสำปะลอถ้าสังเกตดีๆนะคะ ซูมใบให้ดูว่าใบจะมีลักษณะแฉกๆคล้ายๆต้นสาเกค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มมีใบแก่เป็นสีเหลืองๆสีส้มๆแล้วร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย ช่วงประมาณเดือนมิถุนากรกฎาคมก็จะเริ่มมีใบแก่ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีเยอะกว่านี้ แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นว่าบางกิ่งที่มีใบแก่ร่วงลงหมดแล้วนะคะ จะมีเกสรสีออกเหลืองๆเป็นแท่งเกสรนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าใกล้จะติดลูกแล้วนะคะ สำหรับต้นนี้จะติดลูกประมาณสามครั้งต่อปี ซึ่งครั้งล่าสุดที่จะติดลูกก็จะประมาณช่วงเดือนสิงหาคมค่ะก็จะเริ่มมีลูกเล็กๆแล้ว แล้วก็ อุ้ย เพิ่งเห็นว่า เพิ่งเห็นว่ามีลูกหลง บนยอดสุดมันจะมีลูกขนุนสำปะลอหลงอยู่ลูกนึง ไม่เห็นเลยเพราะว่ามันสูงมาก ซูมไปไม่น่าจะเห็นแล้ว วันนี้ถ่ายย้อนแสงด้วย ซึ่งขนุนสำปะลอเป็นไม้โบราณสามารถนำไปต้มกินคล้ายกับเม็ดขนุนได้เลย